ครม.อนุมัติ หก มาตรการเยียวยาธุรกิจและประชาชนทุกกลุ่มมีอะไรบ้าง สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามาตามอีกหนึ่งประเด็นที่รัฐบาลจะมีมาตรการออกมาช่วยเหลือกับบุคคลอีกหลายกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่จนเดือดร้อนกันทั่วหน้า วันนี้มีข่าวมาอัปเดตเพิ่มเติม ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติ หก มาตรการเยียวยาครอบคลุมทุกกลุ่ม ธุรกิจและประชาชน เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แถลงหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ มีการอนุมัติหลายโครงการ โดยเฉพาะมาตรการเยียวยาและดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดระลอกใหม่ ข้อ หนึ่ง ข้อเสนอมาตรการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานสำหรับประชาชนทั่วไป มาตรการช่วยเหลือค่าใช้น้ำประปาลดร้อยละสิบกำหนดระยะเวลา สอง เดือนสำหรับใบแจ้งหนี้ค่าน้ำประปาประจำเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก หกจุดเจ็ดหก ล้านรายทั่วประเทศ วงเงิน สามร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท มาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้ากำหนดระยะเวลา สอง เดือนสำหรับใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าประจำเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนวทางการดำเนินงานกลุ่มใช้น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ฟรี เก้าสิบ หน่วยแรกทุกราย จำนวน สิบจุดหนึ่งสาม ล้านราย มูลค่า สามพันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาท กลุ่มใช้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ปรับส่วนลดใหม่ จำนวน สิบเอ็ดจุดแปดสาม ล้านราย มูลค่า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท กิจการขนาดเล็ก ฟรี ห้าสิบ หน่วยแรกทุกราย จำนวน หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ล้านราย มูลค่า แปดร้อย ล้านบาท มาตรการช่วยเหลืออินเทอร์เน็ต มอบหมายให้กับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม หรือกสทช ประสานขอความร่วมมือกับผู้ให้บริการเครือข่ายระบบโทรคมนาคม ในการพิจารณากำหนดมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายอินเทอร์เน็ตครัวเรือน สอง มาตรการการจัดหาอุปกรณ์ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กระทรวงพาณิชย์ ประสานกระทรวงมหาดไทย กระทรวงอุตสาหกรรม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สาม มาตรการสนับสนุนผู้ประกอบการที่ใช้โรงงานของตัวเอง เป็นสถานที่ในการกักตัวในพื้นที่โรงงานหรือ Factory Quarantine กระทรวงมหาดไทย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละพื้นที่ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ สี่ การปรับปรุงเงื่อนไขของโครงการเราเที่ยวด้วยกัน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พิจารณาปรับปรุงเงื่อนไขของโครงการเพื่อช่วยลดผลกระทบให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการที่ประสบปัญหาและมีข้อจำกัดของการเดินทางในช่วงที่ยังมีการดำเนินมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดในระลอกใหม่ ห้า มาตรการช่วยเหลือด้านสภาพคล่องและลูกหนี้ของธนาคารพาณิชย์ กระทรวงการคลังประสานธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อหารือและพิจารณาเตรียมมาตรการช่วยเหลือด้านสภาพคล่องและลูกหนี้ของธนาคารพาณิชย์เพิ่มเติม หก มาตรการช่วยเหลือด้านแรงงานเพิ่มเติม กระทรวงแรงงานติดตามและเร่งรัดดำเนินโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่ โดยภาครัฐและเอกชน รวมทั้งพิจารณาปรับปรุงเงื่อนไขต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดและผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจากทำเนียบรัฐบาลนะครับ และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวจากประชาชาติธุรกิจ และนี่ก็เป็นการอัปเดตออกมาถึงมาตรการที่จะออกมาช่วยเหลือประชาชนและภาคธุรกิจที่หลายๆภาคส่วนต่างก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่ ก็ขอให้ทุกคนได้รับการเยียวยาให้ทั่วถึงกันนะครับ และขอให้ก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ